สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตรครับ วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่หมู่สามบ้านแสลงตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ท่านที่เคารพครับที่มาที่นี่เพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอคำว่าสามเกลอก็ประกอบไปด้วย คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนกระซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรซึ่งวันนี้มาติดตามผลการทำงานอย่างแท้จริงที่นี่วันนี้ผมมาพร้อมกับ ผู้ที่ท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอและที่สำคัญเจอเจ้าของสวน สวยสดงดงามเหลือเกินเธอได้ดูแลสวนนี้มาพบกับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ผลิตภัณฑ์สามเกลอครับท่านอาจารย์ มีชื่ออยู่แล้วว่า
ศักดิ์ณรงค์หัสคุณครับ
โอ้สวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ศักดิ์ณรงค์
ครับสวัสดี ครับได้
เต็มๆไปเลยนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
อ่า
และอีกท่านหนึ่งครับเจ้าของสวนที่แห่งนี้ครับที่เรามายืนอยู่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีนามอยู่แล้วว่า
จารุวรรณ
จารุวรรณทิพย์มนทาค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะ <laughs> ตูค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับผม ตูน่ารักมากนะครับ ถ้าอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ครับในฐานะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอ ท่านอาจารย์พาผมมาที่นี่ แล้วก็ได้มาเจอพี่ตู่เนี่ย ด้วยเหตุอันใดครับถึงพามาที่นี่ครับ
คืออยากให้มาดูความสำเร็จในการใช้ สามเกลอตรงนี้
ครับ
นะจะไม่ว่าจะเป็นคู่หูหรือว่าเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรก็ดูความสำเร็จจากจากภาพเนาะจากภาพที่เรานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าขั้นตอนในการใช้แบบไหนยังไงถึงประสบความสำเร็จแบบนี้
ครับ
นะครับ
ดังนั้นผมขอพาดไปที่พี่ตู่เลยนะครับ
ค่ะ
พี่ตู่ครับที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกอะไรเป็นหลักครับ
หมอนทองค่ะ
ทุเรียนพันหมอนทอง
ค่ะ
และมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีพวงมณีอยู่ประมาณร้อยฝาต้น
ร้อยกว่าต้นนะครับ แต่เฉพาะหมอนทองซึ่งถือว่าเราปลูกมาแล้วเนี่ยมันมีอายุกี่ปีครับ
สี่ปีครึ่ง
สี่ปีครึ่งมีทั้งหมดกี่ต้นครับหมอนทองเนี่ยฮะ
หกร้อยกว่า
หกร้อยฝาต้น
หกร้อยกว่าต้นนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ก่อนที่จะเจอท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ย เราดูแลสวนทุเรียนยังไงครับตั้งแต่ปีแรกมาจนถึง มาเจออาจารย์ศักดิ์ณรงค์เมื่อไหร่ดีกว่า
จริงๆผมว่ากับ ผมชอบเรียกเขาว่าคุณนายตู่นะ
คุณนายตู่นะฮะ
อ่าคือคือคือเราทำทุเออลำไยมาด้วยกัน
อ๋อ
ตั้งแต่แรกเริ่มต้นมาตั้งหลายปีมาแล้ว
ก็หมายว่าสวนนี้อดีตเป็นสวนลำไย
ใช่
อ๋อ
ก็คือเราทำมาด้วยกันแล้วก็ก็คือแนะนำก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง ซึ่งเขาไม่ได้มีสวนทุเรียนแปลงนี้แปลงเดียวเขามีแปลงอื่นซึ่งต้น ระยะสี่ปีห้าปีที่มีลูกเอาลูกปีแรกเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ทำเดิมๆเนี่ยเขาก็จะพ่นสารเพื่อที่จะให้ออกดอก
ครับ
แต่เผอิญว่าแปลงนี้ ผมก็บอกว่าไม่ต้องพ่นสารเนาะ
ครับ
ลองใช้ตัวนี้ดูแล้วเขาก็เริ่มใช้มาตรงนี้ เต็มรูปแบบ นะเต็มรูปแบบเข้าปีที่สอง
อืม อันนี้เข้าปีที่สองแล้ว
ครับ
แปลว่ารู้จักท่านอาจารย์ให้อาจารย์แนะนำมาเข้าปีที่สองแล้ว
ใช่
นะครับ
อันนี้คือใช้เต็มที่เลยเนี่ยประมาณสักปีเศษ เนี่ยคืออันเนี้ยคือใช้เลยแล้วก็ไม่ได้พ่นสารไม่ได้พ่นอะไรเลยคือพ่นคู่หู
อ๋อ อ๋อ
จนกระทั่งออกดอกดีติดลูกอย่างที่เห็นเลย
ที่เห็นนี่นะครับ
ครับ
นี่ขณะนี้ที่ผมถ่ายทำนี่ประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับก็ซึ่งกำลังใกล้เก็บเกี่ยวแล้วสิครับเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้จะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ครับที่ข้างหลังเราเนี่ย
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์ละสิบวัน
ครับ
ตรงนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดครับ
เก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดตอนนั้นน่ะตอนที่อาจารย์มาน่ะเขาให้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรครับ ที่
ตัวนี้แหละค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วท่านมาบอกวิธีเคล็ดลับในการพ่นหรือว่าในการดูแลอย่างไรครับพี่ตู่ครับ
ตู่เนี่ยจะพูดไม่ค่อยเก่ง
ครับผม
ผมก็จะมาบอกว่า พ่นช่วงก่อนออกดอก
ครับ
ให้พ่นเท่าไหร่
ครับ
นะก็คือพ่นสองครึ่ง อันนี้สองครึ่งอันนี้คือหนึ่งขวด
ครับ ครับ
ต่อน้ำหนึ่งพันลิตร อ่าพ่นใต้ท้องกิ่งอยู่ประมาณสักสองสามครั้ง
อ๋อ สองสามครั้ง
อ่าแล้วก็ก็คือจะภาษาทุเรียนเรียกว่าบล็อกน้ำเนาะคือหยุดการให้น้ำ ให้ต้นไม้เขากระทบ ความแล้งหรือความโศก
ครับ
นะแล้วก็ให้น้ำแล้วก็ออกมาไอ้ตรงนี้คือต้องถามเจ้าตัวตรงๆเนาะ
ครับต้องถามแล้วครับเมื่อท่านอาจารย์แนะนำอย่างนั้นอาจารย์ศักดิ์ณรงค์แนะนำอย่างนั้นน่ะพี่ตู่ได้ทำตามนั้น
ก็ก็
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเรื่องเห็นผลเลยดีกว่าในฐานะพูดไม่เก่งแต่เห็นแล้วลองพูดมาสิครับว่า เราพ่นไปกี่ครั้งแล้วเราเห็นอย่างไรครับ
อ๋อพ่น ใต้ท้องกิ่งสองครั้ง
ครั้งละห่างกันยังไงครับ
อ่าเจ็ดวันตอนก่อนออกดอกนะ
เจ็ดวัน ครับ
อ่าแล้วพอออกดอก ก็เท่าเหยียบตีนหนูก็ พ่น ต่อไปก็คือสิบห้าวันครั้งสิบห้าวันครั้ง
และเห็นการเปลี่ยนแปลงคือ
ดอกสมบูรณ์
คำว่าดอกสมบูรณ์นี่หมายความว่าไงครับหมายความว่า
มันอวบ
มันอวบมันสมบูรณ์
เออ
มันเขียว
อ๋ออวบเขียวนะครับ
อ่าอ่าอวบเขียวดอก
อ่า
ครับ
ใหญ่
ดอกใช่
ก้านยาว
ครับ
นะมันจะมีความสมบูรณ์ในตัวของมันคือทุเรียนเนี่ยถ้าคนนักทำทุเรียนด้วยกันจะเข้าใจว่า ทุเรียนปีแรกปีสองเนี่ย ทุเรียนสาวเนี่ยเขาจะรัดอ่อนง่าย
อ๋อ
การปัญหาการหลุดร่วงการรัดใบอ่อนอะไรมันจะมีเยอะแยะมากมาย
พอรัดใบอ่อนลูกก็จะร่วงไปครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม
มันจะรัดง่ายแล้วก็จะร่วงง่าย
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาก็ใช้ตัวนี้ ช่วงนั้นลูกประมาณสักขนาดนั้นเนี่ย เขาโทรมาที่ผม
ครับ
อาจารย์สรุปแล้วมันรัดอ่อนแล้วจะพ่นยังไงมันจะอยู่ไหมอะไรไหมก็คือยังภาวะพะวงครับ
พี่ตู่มีความกังวลอย่างนั้นจริงไหมตอนแรกๆอ่ะ
จริงค่ะจริงค่ะโทรถามอาจารย์ตลอด
ครับ
ว่าเออช่วงนี้เป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้
ครับ
พ่นยายังไงอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะช่วงตั้งแต่หางแย้ไหมอาจารย์ถามว่าอาจารย์ใส่ขนาดไหนใส่เท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจารย์จะบอก
ครับ เป็นสูตรของอาจารย์เขา
เป็นสูตรของอาจารย์เขาเลยเขาจะบอกต่อเนื่องเลย
พอหลังจากนั้นหลังจากพอมันมีดอกสมบูรณ์แล้วถูกไหมครับ ตอนเนี้ย พอที่อาจารย์บอกว่าพอเป็นผลน่ะ ผลขนาดไหนที่เรากังวลอีกตามชาวสวนดั้งเดิมอะ
อ๋อตั้งแต่ลูกประมาณไข่ไก่
ไข่ไก่
อ่าเพราะว่ามันจะรัดอ่อน
อ๋อไอ้ตรงรัดอ่อนเนี่ย
ช่วง ช่วงที่ว่ากำลังจะรัดอ่อนนะคะ
อ๋ออาจารย์คำว่ารัดอ่อนตอนเป็นไข่ไก่นี่คือมันจะร่วงได้ง่ายว่างั้นเถอะครับ
โล่งง่ายครับ
ใบอ่อนแตกมาปุ๊บร่วงเลย
คือคือพูดง่ายๆตั้งแต่เริ่มลูก พูดกันง่ายๆเนาะ
ครับ
ภาษาชาวบ้าน
ครับ
หัวมือหัวตีน อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าละรัดอ่อน กว่าใบจะเพฉลาดเนี่ยเขาก็จะลูกประมาณขนาดนี้ฝาฝาขวด
ฟ้าขวดนี่นะ
อ่าฝาขวดเนี่ยเขาจะหลุดร่วงง่าย
อ่าประมาณขนาดเนี้ย ร่วง
อ๋อ
อ่าเขาก็จะกังวล โทรถามแล้วยังไม่พอใจก็ต้องมานี่ที่นี่ให้มันให้
มาที่นี่อาจารย์ก็ต้องมาที่นี่
ต้องต้องมาดูมาดูให้
ไม่ใช่คำว่าเสียเวลาแต่ว่าตั้งใจมาช่วยเหลือกัน
ก็จะมาคือคือเราเต็มใจกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็อย่า
อาจารย์ครับ ไอ้คำว่าไข่ไก่แล้วมันหลุดร่วงง่ายเนี่ย มันเป็นเหตุผลอะไรครับในเชิง
คือคือในในในภาวะที่เขายังเล็ก
ครับ
อายุของของของทุเรียนเนี่ยลูกเขายังน้อยอยู่
ครับ
เขาก็จะหลุดร่วงง่ายเพราะเนื่องจากว่าใบอ่ะโดยธรรมชาติของต้นเนี่ยเขารัดอ่อน
ครับ
เขาก็จะทิ้งลูก เขาก็จะเอาตัวเขาชีวิตของเขาไว้เราก็จะบอกว่าโตพ่นลูกนะใส่ลูก
อ๋อ
สองครึ่ง
เอาตอนนี้พอพ่นเอาลูกนี่ใส่สองครึ่ง
อ่า ใช่ สองครึ่งอันนี้หนึ่งขวด
สองครึ่ง หนึ่งขวด
หนึ่งขวด
เว้นระยะห่างประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ประมาณ
อ่า
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ประมาณเจ็ดวัน
ใช่
ครับ
ไม่เกินเจ็ดวัน
น้ำพันลิตร
ใช่ต่อน้ำพันลิตร
ครับผม
แต่พ่นแบบนี้บอกก็เลยบอกว่าพ่นขนาดนี้ไม่เกินสามครั้งก็พ้นพ้นระยะหลุดร่วงแล้ว
โอ้ นี่ถือเป็นวิกฤตของพี่น้องเกษตรกรเลย
ใช่เขาวิกฤต แล้วเขาก็เขาก็พ่นตาม
ครับ
พ่นตามที่เราบอก โอ้เขาบอกว่าไงแล้วไหม
เป็นไงครับ
ทำไมมันโตเร็วเนาะ ลองถามเขาดู
พี่ตู่
ค่ะ
พออาจารย์ให้ถามต้องถามพี่ตู่แล้วล่ะเพราะสายตาพี่ตู่อะ มันมีความรู้สึกว่าชื่นใจอยู่ตอนที่ผมเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ มันอย่างนั้นจริงไหมครับ
จริงค่ะ
มันยังไง
ก็พ่นไป รอบแรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะรอบสองเห็นผลเลยค่ะว่าโตเร็วคือหนีหนีใบทันอะไรเงี้ยค่ะ
นี่แตกต่างกันในอดีตที่เราเคยเห็นมา
ใช่ค่ะ
กับสวนที่
ที่ทำที่วังแสม
วังแซม
ค่ะ
วังแซมนั่นเรายังลังเลแต่ที่นี่เราเอาจริงจังเลย
เอาจริงจัง
วังแซมนั่นยังไม่ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ยัง
แต่ที่นี่เอาจริงจังเลย
จริงจังค่ะ
แล้วก็ไอ้วิกฤตที่เรียกว่าเนี่ยมันเป็นวิกฤตทั่วไปของเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนเลยไหมครับ
ใช่ค่ะคือชาวสวนกลัวใบอ่อนที่สุด
อืมเพราะความกลัวครับ
แล้ว อยากจะบอกอาจารย์
ครับ
สัมภาษณ์ดูอย่างแปลงเนี้ยทำไมถึงเขากล้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์รู้ไหม
ครับ
เขาบอกว่ามีปีแรกมันออกเท่าไหร่เอาเท่านั้นน่ะไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
อืม
เออแต่ที่ไหนเนี่ยปีแรกเลยถ้าเต็มต้นหมดเลย
เนี่ยครับดูด้านหลังนี่นี่คือออกปีแรกนะครับ
เออ คือคือทุเรียนสี่ปีกว่าอาจารย์สัมภาษณ์เขาคิดเลยว่า ไม่ออกดอกไม่ติดลูกเขาก็คือไม่ใส่ใจอะไรมากมายนัก
อืม
แต่เผอิญว่าพอทำเสร็จแล้วมันเห็นผลเกินคาดเกินเกินที่เขาตั้งใจไว้
ครับ
เขาจึงดีใจประทับใจลองถามเขาดูครับว่ายังไง
ดีใจประทับใจ ครับ มันจริงไหมครับปีแรกและเราเห็นขนาดนี้กับที่วังแซมอ่ะผมว่าอย่างนั้นนะเปรียบกับที่เราไม่ได้ใช้ที่วังแซมเราไม่ได้ใช้
ใช่
ที่นี่ ต้นสี่ปีกว่า ขนาดเนี้ย เราเห็นลูกเนี่ยต้นหนึ่งกี่ลูกเนี่ยที่เราเอาไว้เนี่ยครับ
จานกี่ลูกเนี่ย
อัน
สี่สิบ
อันนี้เนี่ยเกือบร้อยแล้วมั้งเนี่ย
กับร้อยลูกนะฮะต้นสี่ปีครึ่ง
นี่ขนาดผมบอกว่าต้นขนาดนี้ให้ไว้สี่สิบลูก
ครับครับ
ต้นต้นใหญ่สักห้าสิบลูกก็ได้แต่มานี่ประมาณเจ็ดสิบมั้งเนี่ย
ครับ เจ็ดสิบแล้ว พี่ตู่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
ทำไมกล้าที่จะปล่อยไว้ขนาดนี้ ทำไมกล้า
เขามีเวิลด์แพนนะคะ
เพราะมีเวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์
ใช่ใช่ค่ะพ่นเพราะว่าจะพ่นทุกสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อ่าสิบห้าวันพ่นสิบห้าวันพ่น
เทคนิคการพ่นนี่อาจารย์ได้แนะนำวิธีการพ่นไหมครับระหว่างที่มีผลเนี่ยครับ
ใช่ก็แนะนำทุกอย่างทุกขั้นตอน
ครับ แนะนำว่ายังไงครับตอนที่มีผลแล้วเนี่ยครับ
ก็ถ้าถ้าเป็นผลถ้ามันระยะเกิดวิกฤตในเรื่องของการรัดอ่อนก็ไม่เกินเจ็ดวันพ่นนะหนึ่ง
ผ่านวิกฤตไปแล้ว
อ่าพอผ่านวิกฤตแล้วเนี่ยคือก็จะแนะนำเขาว่าสิบวันไม่เกินสิบห้าวันนะ อ่าด้วยความที่ว่าสวนเขาเยอะก็ทำไม่ทัน
ครับ
เออมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเขาสิบวันพ่น อาจจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
ใช่แต่ตอนนี้คือขนาดนี้เขาก็พอใจแล้วไง
พอใจแล้วใช่ไหมครับ
แต่คือ
พอใจแล้วค่ะ
ก็เจ็ดสิบลูกสี่ปีกว่า ผมยอมใจครับ
ยอมใจครับ
ยอมใจว่า <laughs> ก้าวไว้ได้ขนาดนี้
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
เขามั่นใจว่าไอ้นี้ช่วยเขาได้
ผมขอถามพี่ตู่อีกนิดนึงครับ พี่ตู่ โดยปกติเนี่ยเราเคยเห็น ทุเรียนที่เราทำแบบเมื่อก่อนที่ทำสารทำอะไรเนี่ย มันมีลักษณะอย่างนี้ไหมครับ หมายถึงว่าทรงผลทรงอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่อะค่ะ
ครับ และของเรานี่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ ที่เราเห็นแล้วเนี่ยเราใช้แล้วเนี่ย รูปทรงมันยังไงอธิบายให้ผมฟังสักนิดเถอะผมไม่กล้าพูดเองผมเห็นเนี่ยผมแต่ผมพูดได้เพราะผมไปหลายสวนแต่ผมอยากให้เจ้าของสวนพูดเองว่าทรงมันดีไหมแตกต่างไหม แล้วลูกมันอนาคตน้ำหนักมันเป็นยังไงบอกให้ผมฟังทีเถอะครับ
อ๋อ ทรงอ่ะดีค่ะ กลมสวย เบ่งพูดีค่ะน้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ค่ะ
นี่เรากะไว้น้ำหนัก ที่เขาเหมาะสมเนี่ยกี่กิโลครับเนี่ย
ตั้งแต่สองโลขึ้นไปอะค่ะ
สองโลขึ้นไปนะ
สองสามสี่
สองสามสี่
ที่หนูตัดขายเมื่อวาน
ตัดขายเลยนะอาจารย์ณรงค์ครับอันนี้ตามที่อาจารย์ไปส่งเสริมสวนต่างๆที่เขาลังเลลังใจเนี่ย กับที่นี่อาจารย์ช่วยวิจารณ์ผลของเขาหน่อยครับ
คือสวนที่ที่ที่เขาทำเดิมๆปีแรกส่วนใหญ่มันจะ งอนอ่ะ ขี้น้อยใจ
ผล
งอนใช่ใช่คือเขาจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมันจะไม่กลมแบบนี้พอมาที่นี่ก็ผมก็จะมาบอกเขาเลยว่าต้องแต่งแบบนี้แบบนี้นี่สอนทุกอย่าง
ผลมันงอนขึ้นมา ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเสียดายจนเกินไปนัก นะถ้าหากว่าเขาไว้ใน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 ระดับประมาณสักสี่สิบลูก
ครับ
ต้นเนี้ย ต้องมีลูกประมาณสี่ห้าหก
อ๋อ
สามสี่ห้าหกทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาสภาพต้นเขายังยังยังเล็ก
ยัง ยังหนุ่มยังสาวอยู่
อยู่ใช่คือรากที่เขาจะไปกินอาหารนะยังค่อนข้างยังน้อย
เนื่องจากว่าต้นเขาเล็กรากเขายังเรียกว่าไม่พอสำหรับการ
ใช่ใช่ใช่
ดึงอาหารขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับอาจารย์ครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าอาจารย์พอบอกว่ารากเขาน้อยเนี่ย
เนี่ย
อาจารย์ได้เห็นว่ามาส่งเสริมด้านของ ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรด้วย
ก็นั่นแหละคือจะบอกเขาว่าให้ใส่ปุ๋ยเนี่ย ให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เดือนละสองครั้งใส่น้อยๆถ้าขยันใส่
ครับ
แต่ถ้าเขาจะใส่ เดือนละครั้งอะไรก็แล้วแต่เขาคือเราก็แนะนำตามหลักการที่เราใช้อยู่
อันนั้นเขาใส่ต้นละกี่กิโลครับอายุสี่ปีนะครับ
ก็สี่สี่ปีนี่ก็ต้นหนึ่งประมาณสักครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ครับเดือนสองครั้ง
ผม เดือนละสองครั้ง
ครับ
อ๋อเดือนละสองครั้ง
ครับ
ครึ่งกิโลเดือนละสองครั้ง
ครับ
ก็คือเดือนละกิโลแต่แบ่งแยกสองครั้งสองที
ใช่ใช่
ให้เขาทำงานต่อเนื่องกัน
ใช่ให้ทำงานต่อเนื่อง
ครับอาจารย์ครับแล้ว ตอนที่มาเห็นเนี่ยนะครับพวกตอนที่เขามาเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บของต้นไม้มันมีไหมครับตอนที่ยังไม่ได้เจออาจารย์ศักดิ์ณรงค์ตอนที่เราปลูกมาได้สองปีนะแล้วเพิ่งมาเจออาจารย์ศักดิ์ณรงค์เมื่อสองปีที่ผ่านมา
ไม่มีอะค่ะยังเป็นทุเรียนเล็กอะค่ะยัง
ไม่มีนะ เอาทุเรียนเล็กก็ยังไม่มากครับอาจารย์
คือพูดง่ายๆเนาะทุเรียนป่าเนี้ย มันเป็นดินลูกรัง
อ๋อ
ด้านเนี้ยจะเป็นดินทรายแต่ก่อนอะใบอะ มันก็สมบูรณ์แบบเนี้ยแต่ใบจะออกเหลืองมันจะไม่เขียวเข้มแบบนี้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมบอกตะกี้แหละ คุณนายผมว่าพูดไม่ค่อยเก่ง
ครับผม
ทำได้อย่างเดียว
ครับผม
เออ
ทำ
ก็ก็ประมาณประมาณนี้เนาะ
ดีว่าพูดไม่เก่งด้วยและไม่ใช่คนดื้อด้วย
เออไม่ได้
เป็นหัวหัวสมัยใหม่
สมัยใหม่
ทันสมัยถูกไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็ผมเห็นว่ามีวิธีเทคนิคต่างๆบางทีเนื่องจากพอลูกมันเยอะอย่างเงี้ยอาจารย์ ปัญหาของที่บริเวณเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรครับที่ทำให้ลูกหลุดร่วงไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของสารอาหาร
ก็ลมครับ
ลมใช่ไหมครับ
ครับ คือตรงตรงเนี้ย คือถ้าคือพูดง่ายๆถ้าน้ำน้อยจนเกินไปน้ำไม่พอกินเขาก็หลุดร่วงได้
เหรอฮะ
เพราะตรงนี้มันเป็นดินลูกรังด้านบนจะเป็นดินลูกรังตรงนี้จะออกจะดินลูกรังปนทราย
โอ้
คือความความแห้งเนี่ยความชื้นในดินเนี่ยเขาจะน้อยกว่าที่ชั้นต่ำ
อือฮึ
นะมันจะประมาณนี้ถ้าดินลูกรังเนี่ยการอุ้มน้ำเขาจะน้อยกว่า
อ๋อคือมาไปมาไวไปไวนะฮะ
ใช่มาไวไปไว
ครับ
แต่แต่ทุเรียนดินลูกรังจะบอกว่าดินเนื้อดี
อ๋อ
เนื้อจะเหลืองเข้ม
เนื้อจะเหลืองเข้ม
ใช่
เพราะว่าน้ำเขาผ่าน
คือน้ำครับผ่านและดินคือสภาพดินของเขาเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ย ดึงเข้าไป ไปกินเนี่ยคือโดยตามสภาพของเขาเนี่ย
โอ
จะดีก้ว่าดินดินทราย
ครับก็นี่ถือว่าเป็นดินลูกรังซึ่งเมื่อก่อนก็ใบก็จะไม่เขียวเข้มอย่างนี้ถูกไหม
นะ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่หลังจากใช้คู่หูและหญิงเกษตรร่วมกันก็ทำให้เห็นเรื่องของใบ ที่แตกต่าง
ครับ
ใช่ค่ะ
แตกต่างเขียว
คือช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้เก็บใบโดยภาษาทำทุเรียนช่วงนี้ไม่มีใครเก็บใบ
เก็บลูก
ครับ
เก็บลูก
ก็จะดูจะดูแล้วว่าใบจะไม่สดชื่นหรือจะไม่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 พึงพอใจตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจครับจะบอกเลยว่าตอนนี้เราต้องเอาลูกไม่ได้เอาใบแล้วเดี๋ยวหลังจากตัดไปแล้วเนี่ย
ไม่สดชื่น
เราก็จะค่อยบำรุงแล้วค่อยรักษาใบ
ตอนนี้ลมฝนฟ้าอากาศเนี่ยอาจารย์ได้มาแนะนำวิธีอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคืออาจารย์บอกแนะวิธีอะไรครับ
ครับ ก็ สิ่งที่กั้นกันลมตอนนี้เขาก็เริ่มปลูกต้นไม้บังลมแล้ว
อ๋อ
อ่าแต่ทีนี้ต้นไม้เนี่ย
ครับ
กว่าจะปลูกกว่าจะโต
ครับ
มันไม่ทันกับลมที่มันมาทุกปี
ตรงนี้เป็นลมอะไรครับอาจารย์ครับ
อ่าลมว่าวครับ
ลมว่าวนะครับ
เขาเรียกลมว่าว
อ๋อ
ฉะนั้นพอเราขึงตรงนี้สแลมดันเนี่ย
ครับ
ก็ต้นไม้โตเร็ว
ชะลอลมด้วย
ชะลอลมครับ
ครับผม
มันจะดังดักลมให้เราได้ผมว่าจะช่วยถามว่าช่วยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ยังดี
ก็ยิ่งดีครับ
ครับ
ดีกว่าไม่ได้ทำ
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่าไม่ทำใบก็จะเหลือซิ่งซิ่งซิ่งดีซิ่งอีกซิ่งก็ไม่ดีเพราะโดนลมว่าวตี
อ๋อ อ๋อ
จนช้ำ
ครับแล้วมันมีวิธีการที่พอเป็นลูกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นมีการระยงระยางอะไรเต็มไปหมดนะ
อ๋ออันนั้นคือเต้าครับ
เต้า
ครับเต้าลูกหรือว่าทำตะกร้อใส่
ครับ
เพื่อเพื่ออะไรเพื่อการลดการหลุดร่วงจากพายุอย่างเช่นพายุที่เราได้ยินทางข่าวพายุฤดูร้อนพายุโซนร้อนมีลูกเห็บตกถ้าเราไม่ต้าไว้เนี่ย
ครับ
มันก็จะแกว่งแล้วก็หลุดร่วงไป
โอ้
หนามก็จะช้ำก็จะหลุดร่วงเพราะนั้นไอการใส่ใส่ตะกร้อหรือว่าเต้าลูกไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าใครทำได้ดีมาก
ดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
นี่ถือว่าเป็นเทคนิคเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับเห็นที่สวนเนี้ย
ครับ
เหมือนกับว่าพออาจารย์แนะนำแล้วก็มันเป็นเรื่องของการที่ว่าต้องใช้ความใส่ใจสูงมากนะอาจารย์นะ
โอ้เยอะมาก
นอกจากบำรุงต้นด้วยคู่หูแล้วเนี่ยยังต้องใช้หลักวิชาในการที่ต้องไปต่อสู้กับธรรมชาติอื่นๆอีก
คือ คือพูดง่ายๆเนาะถ้าจ้างเขาเต้าเนี่ยลูกละห้าบาทสมมตินะ
ครับ
เราขายลูกละห้าร้อยก็
คุ้ม
คุ้มครับ
คุ้ม
เนาะ
ครับ
คุ้มไหมอาจารย์
โอ้ยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ
เอาคุ้มเนาะ
ครับ
อ่าฉะนั้นก็
เพิ่มเติมถ้ามันหลุดไปอ่ะมันหลุดไปห้าร้อยเลยนะ
หลุดไปห้าร้อยใช่ครับ
ถูกไหมครับ แต่เราใช้ห้าบาทอ่ะมาดึงห้าร้อยเก็บไว้
ใช่ครับ
เข้ากระเป๋าเราเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
แต่ก็ต้องยอมแหละครับอย่างเนี้ยแล้วไอ้พวกสแลนต่างๆเนี่ยผมถามว่าเหล่านี้เราดึงเงินเก็บไว้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่ครับ
ถือว่าการลงทุนเนี่ยคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มค่าอีกครับ
คุ้มคุ้มครับ เพราะลงทุนไปครั้งนึงมันอยู่ได้หลายปีครับ
ครับ
มันไม่ได้อยู่แค่ปีเดียว
นี่แหละครับพออาจารย์พูดถึงเรื่องนี้นะครับผมอยากถามพี่ตู่ว่าเรื่องของความคุ้มค่าต่อการลงทุนส่วนเริ่มต้นในการที่มีผลผลิตแล้วใช้คู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรเนี่ยต้นทุนที่เคยใช้มาในอดีตอะนะครับที่เราเคยใช้มาบำรุงรักษาต้นอะกับปัจจุบันอะที่เจอท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ยเจอทั้งคู่หูเจอทั้งหญิงเกษตรมันมีต้นทุนลดไปอย่างไรบ้างครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลยอะค่ะ สมมุติเราจ่ายพันหนึ่งอันนี้แค่ห้าร้อย
ครับ
แค่
อ๋อ
ครึ่งต่อครึ่งเลย เพราะว่าเราก็เพราะว่าตัวอื่นก็ไม่เคยใช้อะฮอร์โมนจะใช้ตัวนี้อย่างเดียวแต่สมัยก่อนจะใช้ฮอร์โมนแคลเซียมอะไรเงี้ยทุกๆอย่างแมกนีเซียมเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่เคยใช้ใช้สองตัวนี้กับยาฆ่าแมลงยาลาแค่นี้เองค่ะลดไปครึ่งหนึ่งใช่
ถ้าในอดีต และหญิงเกษตร อ๋อก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่ง ครึ่งหนึ่งเลย จากที่ว่าเราต้องใช้ฮอร์โมนเยอะๆแคลเซียมอะมิโนสาหร่าย แล้วก็ใช้แค่สองตัวนี้
อืมอ๋อเมื่อก่อนต้องใช้เยอะเลยนะฮะแคลเซียมอะมิโนสาหร่าย
ยังมีน้ำตาลทางด่วนอีก
น้ำตาลทางด่วนอีกเหรอฮะ
อ่าใช่
ครับแต่จริงๆแล้วคืออยากจะบอกว่าคนที่ใช้อื่นๆน่ะ
ครับ
อยากให้เปลี่ยนแนวความคิด นะลดลอง ลองดูสักสิบต้นยี่สิบต้นสักประตูน้ำหนึ่งก็ได้ แล้วเราลองเข้าสู่ระบบของการใช้ตัวนี้อย่างเต็มรูปแบบ
ครับ
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งท่านก็จะค้นหาตัวนี้ มันยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะครับฉะนั้นการทำแต่ละที่ อย่าไปคิดว่าอันนี้คือสูตรตายตัวมันเป็นเทคนิคที่เราต้องใช้กับสวนเราเอง
ครับ
กับสวนที่เราคิดว่าเรา เราดูแล้วนี่เราจะเห็นว่าหลายคนโทรมาถาม
ครับ
ผมไม่สามารถตอบให้ท่านได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับเพราะเนื่องจากว่าดินฟ้าอากาศในพื้นที่ของท่านเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ก็เนี่ยครับอาจารย์ศักดิ์ลงค์ก็ได้ให้ข้อคิดนะครับแก่พี่น้องเกษตรกร เรียกว่าเป็นข้อพิจารณาว่าทุกอย่างนะมันรวมองค์ประกอบหลัก
ครับ
แต่องค์ประกอบหลักคือการต้องท่านต้องมีลูกซะก่อน
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ ต้องมีผลซะก่อน แล้วที่สำคัญเออท่านอาจารย์ครับ ผมลดถามไปเลยกันแล้วกันเนี่ยก็ใกล้เก็บแล้ว และถ้าเราจะต่อเนื่องด้วยว่า พอหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็จะประมาณเดือนหน้าถูกไหมครับประมาณกลางๆเดือนหน้า
ครับใช่ ครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วอาจารย์ช่วยบอกนิดนึงครับว่าให้พี่ตู่ทำยังไงต่อครับ
ก็เนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนาะแต่แต่แต่อยากจะบอกนิดนึงคนที่ใช้ไคโตซานเนี่ย
ครับ
คู่หูตัวเนี้ยนะอ่ามันจะย่นระยะเวลาการตัดเนี่ยประมาณสองอาทิตย์
อ๋อตัดเร็วกว่าเขาด้วย
ตัดเร็วกว่ามันจะแก่เร็วเนื้อเข้าเร็ว
ครับ
สีเข้าเร็วอันนี้คือผมบอกได้เลยลองใช้ดูครับแล้วจะรู้เลยว่าอันนี้เรื่องจริงหลังจากตัดทุเรียนเสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้ตรงนี้สองซอง
ครับ
อันนี้สองขวด
น้ำพันลิตร
นะ ต่อน้ำหนึ่งพันลิตร
ครับ
พ่นลงดินรอบทรงพุ่มทั้งหมดเลย
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยไปสร้างจุลินทรีย์สร้างรากขึ้นมาใหม่พอพ่นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคือก็จะให้ตามด้วยหญิงเกษตร
อ๋อ
ตามคือ ในหญิงเกษตรก็จะมีจุลินทรีย์
ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นอาหารจุลินทรีย์
อ๋อ
เสร็จแล้วเติมไปปุ๊บเขาจะสร้างรากใหม่พอสร้างใหม่ตอนนั้นเราจะไม่มีลูกให้เอาละ
ครับ
เราก็จะต้องเอาใบ
เอาไปละ
ครับต้องเอาใบเอาต้น
ตอนนี้เห็นแก่ตัวแล้วนะครับ
ใช่ครับฉะนั้นไอ้ตัวนี้เขาจะสร้างรากขึ้นมาใหม่ ทั้งสองอย่างเนี่ยเขาจะสร้างรากขึ้นมาใหม่พอรากเกิดขึ้นปุ๊บใบก็จะรัดทันที
อาจารย์อย่างนี้เราใช้กี่ครั้งครับในที่จะ
ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้สักสองครั้ง
สองครั้งห่างกันกี่วันดีครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ประมาณสักสามอาทิตย์หรือหนึ่งเดือน
สาม อ๋อหนึ่งเดือนครั้งหนึ่งนะอาจารย์ครับ
อ่าใช่ครับเพราะว่าเพื่อให้มันให้เว้นระยะให้เขาเลยรัดอ่อนเพราะถ้าใช้ระยะที่ใกล้กันจนเกินไปเนี่ยรากเขารัดเฝือยจนเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี เนาะมันจะยากต่อการจัดการในในในปีข้างหน้าอีกประมาณประมาณนี้เสร็จแล้วก็ก็จะพ่นใบ
อ๋อ ฮะ
เนาะพ่นใบใส่ยา ฆ่าแมลง ใส่คู่หู
ครับ
ใส่ยารา ทีนี้ไอ้การที่ล้างใบเนี่ยก็คือพ่นทั้งข้างนอกข้างในแล้วก็ต้นกิ่งทั้งหมดเลย
อ๋อพี่ตู่ครับอยากให้บอกพี่น้องเกษตรกรที่บางทีลังเลต่อการปฏิบัติเหมือนพี่ตู่เคยลังเลนะครับแล้วก็ประมาณว่าชักเข้าชักออกไม่มั่นอกมั่นใจพี่ตู่ช่วยบอกเกษตรกรทั่วประเทศเถอะครับว่า วิธีการที่อาจารย์ศักดิ์ลงค์ที่พี่ตู่ปฏิบัตินะ มันเป็นประโยชน์อย่างไรเรียนเชิญครับ ครับ
การใช้ตัวนี้นะคะใช้คือหนึ่งลดการต้นทุนค่าใช้จ่าย แล้วก็ได้เห็นผล ลูกโตดีค่ะ
ดี
รัดเวลารัดอ่อนลูกก็ไม่ร่วงอยากจะเชิญชวนให้ ประชาชนชาวสวนหันมาใช้เวอร์แพนกับหญิงเกษตร ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะมั่นใจในตัวนี้ค่ะหญิงเกษตรกับเวอร์แพน พอแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมจริงฮะ
อ่า
สั้นแต่ได้ใจความ
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเป็นคนพูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่งอย่างเงี้ยพูดไม่เก่ง
แต่ที่สำคัญครับ ปฏิบัติเก่ง
ครับ
และที่สำคัญเชื่อฟังเป็นคนที่เชื่อฟังทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเหตุผลนี้เป็นเรื่องสำคัญครับคือบางคนฟังแล้วไม่เชื่อบางคนฟังแล้วเฉยๆแต่นี่ฟังแล้วปฏิบัติตามด้วยท่านก็จะเห็นนะครับว่าภาพที่อยู่ข้างหลังคือผลผลิต
จริงจริง
เต็มที่ เต็มใจประทับใจเธอเหลือเกินที่สำคัญท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ไม่กักสักเรื่องครับในเรื่องของการเทคนิคต่างๆวันนี้โอ้โหท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์มีสิ่งใดที่อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรที่หลายท่านยังลังเล
ครับ
เหยียดเข้าเหยียดออกนะครับยังไม่มั่นใจเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้พูดกับพี่น้องเกษตรกรครับ
จริงๆอยากจะบอกกับทุกคนว่า อย่างตู่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ พูดน้อย แต่จริงๆอ่ะเขาประทับใจในคู่หู ใช้และผลผลิตของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์ ลูกดกแล้วก็ได้ผลดี เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็น สมาชิกอีกคนหนึ่งที่ ลองอาหารมาใช้คู่หูตรงนี้เต็มรูปแบบ
ครับ
นะแล้วก็ได้ผลผลิตอย่างที่ที่เราเห็นเห็นไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวนะฮะทุกต้นถ้าจะเดินดู อยากให้ทดลองใช้ตรงนี้ ลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ
ใช้ดี
ครับ ใช้จริง
นะ ใช้จริง
ครับ
นะแล้วก็ดีจริงครับ
ครับนั่นแหละครับใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบบอกต่อท่านเองก็เท่ากับเป็นการลดต้นทุนไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเข้าสู่ระบบตามที่ท่านอาจารย์ว่าไว้ก็จะเรียกว่าต้นทุนของท่านนั้นลดไปอีกเหมือนใช้ฟรีวันนี้นั้นก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ หัสคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
พี่ตู่ครับผมขอบพระคุณมากที่ได้ให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะได้ว่าทุกคนนั้นทำการเกษตรแบบยั่งยืนต่อเนื่องยาวนานและที่สำคัญครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน จะขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปดูและไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรว่าเขาทำงานอย่างไรประทับใจเกษตรกรขนาดไหนวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพน
เออแพน
หญิง
หญิง
เฮีย
เกษตร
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 ใช้
ใช้แล้
ใช้แล้
แล้ว
วดี
วดี
ดีใช้แล้ว
ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้